สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ โอเค ถึงเวลาที่เราจะมารีวิว dungeon เก่าเล่าใหม่ประจำสัปดาห์แล้วนะฮะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเจ๊จานะฮะ มากับชุดพรางที่ย้อมสีขาวนะครับ ราวกับแฟชั่นโชว์แห่งเมืองปารีส
I love
โอเค <coughs> โอ้ยขออภัยครับผม เอามามามาครับผม dungeon ใหม่นะฮะ มาดูหน้าตากันหน่อยเป็นไง dungeon นี้นะครับ หน้าปกจะเป็นรูปคุณเทเลเบิร์ดนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยไฟ นะฮะ จะบอกเลยว่าแบบ มันร้อนมากๆอะน้อง มันร้อนจริงๆนะ ร้อนแบบ เจ็ดสิบองศาน่ะ ที่พี่ลงไปสำรวจดูนะครับ แล้วก็ไปตายอยู่ห้องคาโป <laughs> ไปไม่สุดนะครับ เอาละมาดูของ drop กัน มี tech teleport นะครับ มีโล่ tech แล้วก็มีชุดพรางนะครับ แล้วก็เป็นอาร์เทคของโมซาโซลัส อ่ะ ไปกันใน dungeon ฮะ เมื่อเข้ามาในดันนะครับ อ่ะ เรามาดูหน่อยว่าเจ๊จ๋าเตรียมอะไรมาบ้างนะครับ ของที่เตรียมมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ น้องดูอุณหภูมิดิ เจ็ดสิบองศานะครับ คือชุดเนี้ยจำไม่ได้จริงๆว่าได้มายังไงนะครับ มันคือชุดพรางนี่แหละ แต่ว่าชุดพรางอ่ะ มันจะมีข้อดีมากกว่าชุดอื่นคือ ทั้งค่า hyper hypo มันจะสูงกว่าชุดอื่นๆนะครับ มันจะทั้งกันร้อนและกันหนาวได้ ดู hyper พันสี่นะครับ อาจจะลองถอดให้ดูนะ ถ้าไม่ใส่นะฮะ คือไม่ใส่อ่ะ เลือดลดนะครับ นี่ดูน้อง เลือดลดรัวๆเลยนะฮะ เห็นปะ โอ้โห ขอใส่ก่อน ขอใส่ก่อน ใส่ไปครับ ใส่ไปฮะ ถ้าไม่ใส่นะครับ เลือดลดรัวๆจริงๆนะครับ ต่อให้น้องกินยาตัวนี้นะครับ เนี่ย แกงกะหรี่แสนอร่อยเนี่ย ฟิลล่าเคอรี่ก็ยังจะลดนะครับ ตัวนี้มันเพิ่ม hyper แค่ห้าสิบไง เออ อ่ะ กินหน่อยละกัน โชะไหนๆก็มาแล้วนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ หาเติมยากมาก ควรจะพกมาเยอะๆนะฮะ อะไรอีกล่ะ อ่ะ ดาบก็ได้ ดาบนะครับ damage หกร้อยหกสิบสองนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีน้องถามมาอีกเนาะ ส่วนปืนไม่ได้ใช้นะครับ ดันนี้ดาบเล่มเดียวผ่านได้ สัตว์ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ จะมียากอยู่ห้องคาโป แล้วบางคนก็คิดว่าห้องทูดอนมันยากนะครับ แต่ถ้ามียาเขียวนะครับผมมันก็จะง่ายขึ้นมาทันทีเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค แผนที่นะครับผม อ่ะ มาดูแผนที่กันหน่อย จุดเกิดอยู่ด้านซ้ายบนเนาะ โอเค ไปครับ ไปดูแต่ละห้องเลยดีกว่า พี่มีเวลาน้อยด้วยไง ตอนนี้ตีสามครึ่งนะครับ ตื่นมาอัด เดี๋ยวประมาณตีห้าพี่ก็ต้องลงไป อาบน้ำแต่งตัวทำงาน อ่ะ ไปครับ ห้องแรกห้องแมงมุม เออ มา ชุดนี้แหละ ไม่อยากเปลี่ยน ไป แมงมุมตัวใหญ่นะครับ <laughs> ห้องนี้ ตัวเบลเริ่มอ่ะ เอาไหนเล่า อยู่ไหน มา โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ อย่าเพิ่ง เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เข้าไปใต้มันครับ เข้าไปใต้มัน เข้าไปใต้มัน อืมอืมอืมโอ้โห เลือดเท่าไหร่วะ แปดพันนะฮะ มาดิ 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 หมดยัง เอาหมดแล้วเหรอ เอ้า ก็หมดไหวแท้ มา ลองดูครับผมว่าถ้าดันนี้พี่ลงด้วยระดับ epic นะครับ ภาพระดับ epic จะ lag หรือเปล่านะครับ พี่ว่า lag อะ อ่ะ ไปกันครับ ห้องถัดมาจะเป็นห้องคุณแมลงปอนะครับ มา คุณแมลงปอลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน เข้ามุมครับผม ปุ๊บ เปลี่ยนมุมมอง ปุ๊บ มา มา แมลงปอมันไม่มี damage หรอก แต่ว่ามันออเรา มันไม่ยอมมาตีเราให้เราหุนหวยเล่นนะครับ เออ แล้วห้องนี้เป็นห้องร้อนด้วยนะน้อง คือ <laughs> มึงจะร้อนแค่ไหนวะ ธรรมดามันก็โคตรร้อนอยู่แล้วปะเฮ้ย ทำไมเลือดลดอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เลือดลดรัวๆจะตาย เป็นไรอ่ะ กินยาก่อนน้อง อืมโหยทำไมเลือดลดอย่างนั้นอ่ะ ดูอุณหภูมิดิ เก้าสิบสอง เก้าสิบสามองศา เฮ้ย บ้าไปแล้ว ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่สุกเป็นไก่ย่างแล้วเนี่ย โอ้ย ตายแล้วกู ห้องร้อน ปกติดันนี้ก็โคตรร้อนอยู่แล้วนะครับ เจ็ดสิบองศาเนี่ย นี่มันขึ้นไปร้อยองศาเลยเหรอ น้ำเดือดยังเดือดที่ร้อยองศาเลยอะ นี่รอไปร้อยกว่าองศาแล้ว เฮ้ย เลือดลดว่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เร็วๆ มา มาเร็วๆ มันเป็นอย่างนี้น้อง มันถ่วงเวลาให้เราตายเองนะฮะ อุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว ร้อยสิบสององศาน้อง เฮ้ย มันเยอะไปป่ะ มันเยอะไปป่ะ อืม อืม ปัญหาทุกอย่างนี้นะครับ มันจะจบลงได้ง่ายๆนะฮะ ถ้าน้องซื้อ buff นะครับ buff thick skin อ่ะ เออ เมื่อตอนที่พี่เล่น medium นะครับ ดันนี้มันเคยมาแล้ว แล้วพี่ซื้อ buff thick skin อ่ะ ไม่รู้สึกร้อน ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ปกติเลย มา wave สุดท้าย wave สุดท้าย เร็ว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 ลูกมา หุยยังลดอยู่อ่ะ เลือดยังลดอยู่อ่ะ โอเค หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ อุ้ย อุ้ย อุณหภูมิ โอเค อุณหภูมิลดแล้ว โห แม่ง อะไรขนาดนี้ คือเหมือนกับสัตว์มันไม่โหดหรอกนะครับ แต่ที่โหดอ่ะ มันคือสภาพอากาศอ่ะ มันโหดมากๆนะครับ แบบนี้ไม่เคยเจอนะฮะ คือปกติแล้วจะเป็น hard เพราะว่ากับดัก หรือว่าเป็น hard เพราะว่าสัตว์นะฮะ <laughs> อันนี้เป็น hard เพราะสภาพอากาศสุดๆเลยครับ เอามา ห้องนี้นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีของพรีเมียมอยู่สองกล่องนะครับ ล่างกับบนห้องนี้ แต่จริงๆเราวิ่งเลย เออ โอเคครับผมนี่ เดี๋ยวมันจะมีของพรีเมียมอยู่นะครับ ออกประตูนี้ไป อ่ะ ไปเอากันหน่อยฮะ ตรงไหนเอ่ย อ่ะ ตรงนี้ฮะ ไป จะต้องผ่านกำแพงตุ้มตั้มนะครับ อุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่กล่องนี้ไม่ใช่เหรอ มาผิดกล่องเว้ย ได้มาเป็นไงวะ ยารีเลเวล อ๋อ โอ้นี่ตัวนี้โอเคอยู่เลยฮะ ถือว่าของดีครับยากนะเนี่ย เราต้องไปคนละฝั่งนี่หว่า คนละฝั่งก็คือตรงนี้ โอเค ไป ปุ๊บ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 นี่กำแพงตึ้มตั้มอ้าวไม่ใช่กำแพงตึ้มตั้มเหรอต้องกระโดดไปเหรอ อ๋อต้องกระโดดไปเอาของพรีเมียมนะครับเออไปก็ไปก็ไปไหนๆก็มาแล้วนะฮะ เสียววะ ทิ้งเนื้อก่อนตัวหนัก ทิ้งทิ้งไปทิ้งไป ปีกแมงปอครับผมแล้วก็กินยาวิ่งเร็วไปโอเคมา ร้อยแผ่นฝั่งนู้นมาก่อนนะครับเผื่อโดดไปไม่ถึงจะได้มีแผ่นนู้นรับช่วยนะครับ มายังมายัง มาแล้วไป โอเคไม่ต้องมีเลยไป ของพรีเมียมนะครับ กล่องไหนวะกล่องนี้ มาลุ้นกันไม่ได้อะไรโชว์เขาให้ฮะ ฮะ ไม่ใช่กล่องนี้หรอกเหรอ ฮะ นี่กระโดดมาเอาอะไรอ๋อมันอยู่ข้างๆกันนี่หว่า นึกว่ากระโดดมาเอาธนู กล่องนี้แน่นอนเลยโอเคมา มันก็ต้องใช่แหละเอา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  โอ้ยตายตาย กระโดดมาเอาตุ๊กตาแต่งสวนทำไมวะเนี่ย แถมได้ตัวเดียวด้วยนะน้องปกติมันจะแจกสามตัวห้าตัว นี่ได้ตัวเดียว กลับทางไหนวะทางนี้ ผมต้องกระโดดกลับอีกเสียวก็เสียววะเนี่ย นะครับผมถ้าเรามั่นใจอะไรก็ทำได้ครับผม คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ไปเจ๊ปี โอเคไปครับ ของพรีเมียมอีกหนึ่งกล่องนะครับอยู่ด้านบนเนาะไปเอากันไป ต้องผ่านแองนี้อ่าแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไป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  <laughs> ลืมเถอะลืมถอดปีกแมงปอน้อง มา ไปครับระวังระวังด้วยนะฮะไออันนี้มันตีแรงนะครับ เลือดดุบเลยนะฮะ กล่องพรีเมียมด้านบนโอ้ยเฮียห้อง raptor เอ้ยอะไรวะอ๋อมันต้องผ่านห้อง raptor ก่อนนี่ว่า งานงอกเลยกู มามามาเป็น raptor แบบเพิ่มระดับนะครับห้องนี้นะเข้ามุมนะกู มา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  อะไรกันเนี่ย นี่เนี่ย <laughs> วิ่งมาชนดาบตายเองนะเขาเป้าทำอะไรตัวเองเลยนะ เขาแค่เหวี่ยงดาบเล่นนะ มาแล้วน้องตัวที่สองมาแล้ว มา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 ตัวนี้อึดขึ้นนะครับ เวลสามร้อยหกสิบนะครับ ย่อซะหน่อย อืมมาจะฟันไข่ให้ฟันให้ไข่ขาดเลยมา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 อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโดนมาแล้วครบ ตัวสุดท้ายเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นขนลุกเลยกูเนี่ยโอ้โหเลือดแปดพันแปดพันแปดพันเลือดแปดพันโอเคตายเลย โอเคผ่านอยู่ชุดเกราะเป็นไงบ้างวะ โอเคครับผมห้องที่สองเอ้ยเดี๋ยวนะหมดยัง หมดแล้วใช่ไหม โอ้ยตกอกตกใจ ไปดูมองกลับกันครับพี่นึกว่าแบบว่ามันต้องเฉียดห้อง raptor ไง <coughs> เอาละครับ ห้อง raptor อ่ะมันจะมีไอ้นี่อยู่นะ ของเทคนะครับ ดันนี้แปลกๆนะครับของเทคอ่ะเทคหลักจะต้องใช้กุญแจขันไปเอานะฮะเนี่ย เรียกว่าขัน <laughs> บ้านนอกไขไขไปเอานะครับแต่ว่าสำหรับพี่แล้วพี่คงไม่เอาเพราะว่าพี่มีครบแล้วนะครับ ก็ไปเอากุญแจก่อนแล้วก็ไขมาเอาแต่ว่าถ้าใครมีครบแล้วก็เอากุญแจเก็บไว้ใช้กับดันอื่นดีกว่าเนาะกุญแจเก็บกลับบ้านไปเลยนะครับ ไปเอาของพรีเมียมกันไป ปึ๊บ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 ตรงนี้ปึ๊บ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 ตรงนี้ปึ๊บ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 ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า วิ่งมามั่วๆโอเคใช่นี่มาไป เอ้า <laughs> นึกว่าทางเลี้ยว อะไรกันครับ หิวน้ำวะปึ๊บอ่าเออจะบอกว่าตอนที่พี่โอ้ยเอา ตอนที่มาแล้วตายอ่ะ คือหิวน้ำโคตรบ่อยอะน้อง บ่อยมากๆเลยนะครับน้ำสามกระติกเนี่ยแบบไปไม่ถึงสองห้องหมดแล้วนะฮะ แล้วจุดเติมน้ำแบบแทบไม่มีเลยนะครับ ไปเลยไปเลย ของพรีเมียมกล่องที่สองขอเป็นตุ๊กตานั่นแหละ <laughs> นี่จะเกลือแล้วเอาให้มันสุดเกลือให้สุดนะครับ ของพรีเมียมกล่องนี้ปึ๊บนี่มา โอเคได้มาเป็น ไอ้ตัวนี้พี่ใช้ไม่เป็นอ่าอ๋อนึกว่าเป็นไอ้ตัวนั้นคนละตัวอันนี้เป็นปลอกคอนะครับ ปลอกคอหมาหงอย นะฮะถ้าใส่แล้วหมาจะหงอยนะครับ ไปใช่ไหมนี่ต่อไปเป็นห้องของคุณเมกาโลซอรัสนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าดูนาฬิกาด้วยนะจริงๆอ่ะควรจะดูตั้งแต่ลงดันมาเลยนะครับควรจะลงดันนี้ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับเพื่อให้มาถึงห้องเมกาโลเช้าพอดีนะครับ ไปไปไป ไปกุญแจก่อนปะ เอ้ยไปห้องเมกาโลกันดีกว่า ไป ห้องเมกาโลซอรัสตัวเลยมัดสัตนาว ปึ๊บเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานี่หว่า เลี้ยวขวาไป โอ้ย ตรงไปเลยตรงไปตรงไปได้เลย ห้องนี้แล้วก็มาห้องนี้เลี้ยวนี้ แล้วก็เลี้ยวนี้นี่นี่นี่คล่องคล่องครับผมคล่องคล่องเป็นไงเป็นไงเป็นไงแผนที่ไม่ต้องดูครับผมนี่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  ใช่เปล่าใช่เปล่าแล้วช่องนี้นี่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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เปล่า เอออีกห้องหนึ่งนี่ไปห้องนี้ทะลุไป โอเคดูนาฬิกาก่อนนะฮะ ดูจากเวลาแล้วตอนนี้เก้าโมงนะครับสบายๆนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหน่อยวะชุดมันจะพังวะเดี๋ยวจะไปไม่ถึงนะครับ เปลี่ยนเป็นรองเท้าเหล็กอันหนึ่งเลือดลดไหม เอายังได้อยู่ถ้าเปลี่ยนถุงมือล่ะลดไหม ยังไม่ลดนะครับอะไรจะแตกอีกเปลี่ยนหมวก ลดไหม เอาไม่ลดว่ะไม่ลดว่ะ งั้นเปลี่ยนนี้อีก อืมโอเคเลือดจะไม่ลดนะครับเปลี่ยนแม่งทั้งชุดเลยทั้งนั้น อ้าวเลือดไม่ลดว่ะ อุณหภูมิเจ็ดสิบองศา hyper ติดลบร้อยสิบเอ็ดเลือดจะไม่ลดนะครับ อาจจะเป็นผลพวงจากแกงกะหรี่แสนอร่อยนี่ก็ได้นะครับ อ่ะถ้างั้นไปครับ ห้องนี้ไม่ยากนะครับถ้าเข้าตอนวันก็คือ easy เลยนะครับเพราะว่าคุณเมกะโลเขาจะนอนหลับ อ่า <laughs> อย่างนี้นะฮะ น้องก็จะนอนอย่างนี้นะครับแล้วก็กัดเบานะครับแต่ถ้ากลางคืนนะครับบอกเลยนะไม่ว่าเกาะคุณจะหนาแค่ไหนนะครับคุณไม่รอดแน่นอนครับบอกเลย ไม่มีทางรอดครับใครรอดโดยที่เข้าตอนคืนมาบอกหน่อย <laughs> มันกัดโคตรแรงเลยนะ บอกเลยนะ เออ น้องๆครับผม คืออยากให้น้องนะฮะ ผู้เล่นเก่า ช่วยพี่ตอบคอมเมนต์หน่อย บางทีมันเป็น เป็นเคสฉุกเฉินน่ะ เออ น้องเขามาถาม เป็นเคสฉุกเฉินเนาะ แต่พี่แบบว่าทำงานอยู่อะไรอยู่แบบเนี้ย ไม่ได้มาตอบในทันทีนะฮะ ก็อยากให้ช่วยๆกันหน่อยนะครับ นึกถึงตอนเราเล่นใหม่ๆอ่ะ <laughs> เผื่อเราไปถามใครแล้วแบบไม่มีใครตอบอ่ะ ก็เข้าใจนะครับ แต่บางทีพี่ทำงานอยู่ก็มาตอบช้าบ้างอะไรบ้างไง เผื่อน้องกำลังจะตายอยู่ในดันอย่างเงี้ย พี่ครับ ผมกำลังจะตาย ช่วยผมด้วย พี่ช่วยไม่ได้หรอกน้อง พี่ก็จะตายเหมือนกัน อุ๊ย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  อื้อหือ ยังเท่เลยครับ ปีบนหางมัน มา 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 นะ โอเค จบครับผม ห้องนี้นะครับ จะมีของเทครองอยู่นะครับ ประตูนี้หรือเปล่า ไปดูกัน ปึ๊บปึ๊บ ใช่ปะ น่าใช่นะ ดูดิ โอเค ใช่นะครับผม นี่ สุ่มมายังใช่เลยอะ ไม่ได้ดูแผนที่ด้วยฮะ นี่นะครับ เทครองอันนี้เลย โชว์ ได้มาเทคฟาวจังชันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ อีกอันหนึงก็เป็นกล่อง normal อ่ะ เจ๊เอามา ไหนก็มาแล้ว โอเค <laughs> ได้มาเป็น stone arrow เอาละฮะ เดี๋ยวพี่ไปเอากุญแจแล้วกันเนาะ ตามแผนที่เลยนะครับ น้องก็วิ่งไปเอามา ซึ่งเส้นทางไปเอากุญแจก็ไม่ได้มีกับดักหรือว่าอะไรน่ากลัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดเกิดด้านบน โอเคปะ ไป เอาละครับผม เมื่อเรากลับมาที่จุดเกิดนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมาด้านบน มันจะเจอกำแพงตึ้มตั้มแบบนี้นะครับ กำแพงตึ้มตั้มหรือเรียกว่า wall trap นะฮะ คือกำแพงนี้จะเป็นกำแพงแบบสองตึ้มหายนะครับ เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะมันจะ nerf มันจะ slow ขนาดไหนนะครับ ให้รอมาสองตึ้มแล้วก็วิ่งนะ เออ มันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มัน จะอยู่กลาง อยู่ อ่า หนึ่งตึ้มแล้ว จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ แล้วแต่ อ่า ไปครับผม สองตึ้มแล้วก็ไป ตรงนี้ไม่มีอะไรยากครับ เอ้ย ต้องโดดอีกแล้วนี่ว่า เอ้ย อันนี้มันจุดเติมน้ำมาเติมน้ำก่อน เติมน้ำก่อน มาแล้วน้ำ น้ำ น้ำ ได้กินน้ำแล้ว เจ๊ได้กินน้ำแล้ว โอเค ระวังปิงด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องไปเติมอีกอันหนึ่ง อย่าไปยืนแช่ในน้ำนะครับ ปิงเกาะเลยนะ <laughs> ดันนี้มีปิงนะครับ เอ้ย วิ่งดิเจ๊เฮียปิง ปิง ปิง ปิงบอกว่าเมื่อกี้ เอาตัวอะไรวะเมื่อกี้ เห็นแวบนะครับ เติมน้ำแล้วก็ไปกัน แต่ถ้าใครนะครับ พลาดพลั้งโดนปิงเกาะอ่ะ ให้ไปยืนในตรงนี้นะ เนี่ย มันจะมี เนี่ย ไอตัวนี้นะครับ ที่เป็นไอขึ้นมาเนี่ย ปิงมันจะหลุดนะครับ เอา โดดอีกแล้วกู มา <laughs> ทำท่าจะบั๊กแต่ไม่บั๊ก จะมาหลอกข้า ข้าไม่เชื่อหรอก ไปกันฮะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่ม speed หมดฤทธิ์หรือยัง หมดแล้ว กินก่อนครับ กินไปเลยเนี่ย ยาพวกเนี้ย กินไปเลย เตรียมมาแล้วก็กินไปเลย ทิ้งเนื้อไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวหนัก โอเคมา พร้อมนะครับ ไปเลย ไปว้าย ไอแผ่นสุดท้ายตรงนี้มันหายไงเมื่อกี้ ดีนะวันนี้แบบเจ๊พร้อมนะครับ ถ้าเป็นบางวันแบบ มือแบบแข็งๆเงี้ย <laughs> กดไม่ทันอย่างเงี้ยล่วงไปตายเลยนะ อ่ะห้องถัดมานะครับผม ห้องนี้คือห้องปลดเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่นับเกาะนะห้องคุณคาโปนะครับ แล้วมาเป็นเวฟด้วยดิ ถ้ามีตัวเดียวจะไม่กลัวเลย พี่จะทำอะไรวะ ถอยปีกแมงปอ อ่ะ ขอเปลี่ยนชุดหนะครับ มันมีทริคอยู่นะครับ อย่างที่พี่เคยบอกไปนั่นแหละก็คือ ให้เราเข้าไปในห้องปุ๊บ แล้วก็ออกเกมนะครับ แล้วเข้าใหม่ <laughs> สถานะปลดเกาะมันก็จะหายไปนะครับ เออ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูแล้วกันเนาะ เออ จริงๆพี่แบบ ไม่ต้องใช้ทริคนี้หรอกครับ ระดับนี้แล้วนะฮะ แต่ว่าแบบเดี๋ยวทำให้ดูไง <laughs> เนียนเนียนเนียนเลยครับ อ่ะ ไปกันไหม ไปกันยัง ไป ปุ๊บ ออกเกม ออกเกมน้อง ออกเกมมาไว ปุ๊บปุ๊บ โอเค <laughs> ต้องไวครับ แล้วเข้าใหม่นะ มันจะกลายเป็นคาโปธรรมดานะครับ แล้วก็เป็น เทเลเบิร์ดธรรมดานั่นแหละ อ่ะ ไปกันครับ มามามา แต่ระวังนะครับ คุณคาโปอ่ะ ถึงเขาไม่ได้แบบว่าเป็นตัวปลดเกาะอ่ะ ไอ้ท่าพุ่งเขาก็ติดคลิอยู่ดีนะครับ ทีเดียวตายได้นะครับ ระวังโดนจังๆนะ ไอ้ตัวนี้มันโจมตีติดคลินะฮะ ติดคลิ มามา อุ้ยร้อนร้อน เจ๊ร้อนแล้ว เจ๊ร้อนแล้ว มาครับ ไหนวะ ไหนวะ เสี่ยวคาโปอย่างเดียวแหละ คาโปมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเฮ้ย มาดิ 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 เลือด เลือดเขาน้อยมากครับ เลือดน้อยมากจริงเอ้ยคาโปสองตัวเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โหโดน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 โอ้โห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 เสียวเสียว เอาครับสองชุดผ่านไป ไหนไหนอยู่ไหนเอาเสาบังก่อนเสาบังก่อนมาดิมาดิมาดิอ้าไม่ช่วยไม่ได้ครับโอ้โหมันเข้าข้างหลังเหรอ อุ้ยทำไมคาโปเยอะจัง ปกติเทเลเบิร์ดจะเยอะกว่านี่หว่า มานี่นะครับผมใช้ trick นี้เลยสำหรับออฟไลน์นะครับออนไลน์ทำไม่ได้นะเอ้ยเอ้ยหุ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 ยโอเคครับผมจบไปห้องนี้ โอ้ยใจคอไม่ดี อ่ะมาดูดิ เลือดเริ่มลดแล้วครับลดหรือเพิ่มวะ เฮ้ยเพิ่มนี่หว่าทำไมตอนมาซ้อมมันลดวะ งงเลยวะ โอเคงั้นไปแม่งชุดเหล็กนี่แหละถ้ามันเลือดเป็นแบบนี้นะครับ ห้องของคุณคาโปนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับมีแต่กล่อง normal ไปห้องถัดไปกันห้องถัดไปเป็นห้องคุณทูดอนนะครับที่หลายๆคนก็อาจจะเป็นปัญหา แต่มันจะหมดปัญหาเมื่อคุณมียาเขียวตามังกร ไปกันฮะไปกันฮะ อ่ะถูกทางไหมเนี่ย ถูกครับผมไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงข้างล่าง เลี้ยวขวาบ้าเลี้ยวซ้ายอะไรล่ะ สัตว์ดันนี้นะครับ ก็มีสัตว์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นคุณมัชช็อปนะครับ คุณโอวีแรปเตอร์ ส่วนอีกตัวหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่ะจำไม่ได้แล้วว่าอะไร กล่องฟรีก็เอาสิครับ ไปเอากัน ไปเอากัน โชะมา อะไรไม่รู้เอาหมดครับ ของฟรี อุ้ย ได้ยาเพิ่มเลือดสิบขวดเลยเหรอ บ้าไปแล้ว อุ้ย ไข่มุกดำนะครับผม ไข่มุกดำนี้นะครับ มันจะสุ่ม drop ในกล่องยานะครับ เมื่อกี้พี่ <laughs> พี่มองไอ้นี่เป็นไอ้นั่นเว้ย ลูกธนูเหล็กนะครับ เห็นตัวหนังสือขึ้นในไวพี่นึกว่าเป็นไอ้ยาเพิ่มเลือด ถูกทางปะเนี่ย คือพี่จุดเติมน้ำได้ป่ะ เอาก่อนครับ เติมน้ำก่อนน้อง สบ สบ โอเค กล่องเมื่อกี้ได้อะไรมาวะ โอ้ยยานี่สองขวด เออยานี่พี่ก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงอีกน้อง น้องครับ ยานี้ใช้ยังไงช่วยเม้นบอกหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ จะได้บอกเพื่อนๆนะครับผม ไปอ่านดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจครับผม อ่านในในร้านค้านะมันก็มีบอกอยู่เนาะ นี่มาถูกทางปะเนี่ยหรือว่าวิ่งกลับ โอเค ถูกทางนะครับผม ห้องนี้วิธีการรับมือนะครับสำหรับกระผมปัตตภีนะฮะ เฮ้ย โทรศัพท์ไปเรื่อยไม่ค่อยไปวะ เราใช้เป็นวิธีการกินยาเขียวตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะป้องกันพิษของทูดอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนการรับมือกับเจ้าพิโกมัตแตกนะครับ พี่จะทำอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวกินน้ำหน่อย กินอาหารหน่อยจะได้ไม่หิวนะครับ แล้วก็เอาใส่ไปเลยนี่ นี่ เอาเก็บไปเลยนะครับ เก็บไปแบบนี้ เอาดาบไปเล่มเดียวนะครับ แล้วกดดบ ดบ กด drop อนะฮะ แล้วเราจะมีเวลาสองนาทีในการจัดการห้องนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ไป save ก่อน <laughs> ที่เผื่อพลาด คือมีเวลาสองนาทีนะครับ จัดการทั้งสองตัวให้จบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทูดอนแล้วก็พิโกมัตแตกนะฮะ เป็นอะไรวะลิ้นพันกันจังเลยเอาละครับผมไป save มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย พี่จะกด drop all นะ drop all แล้วก็ไป โอเคครับผม มา มาดิ มาดิ เฮ้ย พี่ลืมกินยาเขียว ไอสัตว์ ขออภัย ออกเถอะตายเหอะอย่างเงี้ย ไม่รอด ขี้ลืมจริงๆอะน้อง อืม กูนะกู ดีนะว่า save ไว้นะครับ อ่ะไป เอาละครับ เอาใหม่ กินยาเขียวก่อน อ่ะกินยาเขียวแล้วครับผม แล้วก็ drop all ไป โชะไปครับผมมา ตอนนี้ละไม่กลัวแล้วมา ทูดอนอยู่ไหน เพื่อนจ๋า มาแล้วครับ มาแล้วฮะ ทูดอนเพื่อนยากอยู่ไหน มาดิ มาดิ กลัวที่ไหนแล้ว ทูดอน ทูดอน โอ้โห เลือดสองหมื่นหกเลยเหรอ นายจะบ้าเหรอ ฮะ ฮะ ไม้เจ็บ ตีมาเลย ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ มาดิ มาดิ ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ ผมมันเลือดเยอะจริงๆว่ะน้อง อื้อหือ อื้อหือ ตายแล้วครับ ที่เหลือก็พิโกมาแตกครับผม มาดิมาดิลูกไม่มีอะไรให้ขโมยเลยครับไม่มีอะไรให้ขโมยเลยครับ มาดิครับมาดิฮะ มันกี่ตัววะเนี่ยทำไมเยอะจังวะ หมดยังยังไม่หมดอีกหมดยังตัวสุดท้ายหรือเปล่าเรา เอายังไม่หมดอีกเหรอมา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 โอ้โหเยอะจังวะ โอเคหมดครับผมกลับไปเอาของกันให้ไวให้ไวให้ไว นี่ไงทันน้องทันเปิดขึ้นมา เก็บเข้ามานี่ เป็นไงครับผม easy เลยใช่ไหมล่ะ โอเคจบห้องนี้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับบริเวณนี้ไม่มีกล่องอะไรน่าเก็บเราก็จะไปห้องบอสกันเลยไป ต้องผ่านกำแพงตื้มตั้มด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอยืนดูกำแพงนี้แป๊บนึงนะครับมันเป็นกำแพงแบบไหนจำไม่ได้จริงๆกำแพงนี้นะครับเป็นกำแพงแบบสองตื้มหายเหมือนเดิมเลยนะครับสองตื้มก็วิ่งไป ยืนดูตั้งนาน เออนึกว่าแบบจะยากนะครับที่ไหนได้ก็สองตื้มหายนั่นแหละ กับดักบทแล้วมั้งไปห้องบอสกันไปไปห้องบอสอยู่ข้างหน้าครับ เหมือนจะแหลกนะเนี่ยเหมือนจะแหลกพี่เปิดภาพเป็น epic นะครับ เปิดโหมดเครื่องบินก็ได้ เปิดโหมดเครื่องบินด้วยโอเค ลดการใช้ทรัพยากรนะครับ อ่ะ เจ๊ก็หิวน้ำบ่อยเกิน พี่ ขออนุญาตเตรียมของแล้วก็ไป save หน่อยนะครับโอเคครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ไปกัน เหมือนเดิมครับผมเมื่อเข้ามาในห้องปุ๊บเราจะวิ่งไปที่ภูเขานะครับหันซ้ายมือวิ่งไปที่ภูเขา ลูกที่หนึ่งนะฮะเราต้องข้ามเขาไปถึงสองลูกกันเลยทีเดียว โอ้ยมานู่นแล้วลูกที่สองนะครับแล้วก็ล่อเขามาติดต้นเห็ดต้นนี้ฮะนี่มันมีต้นเห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่เจ๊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 พยายามให้มันติดต้นเห็ดนะครับไม่รู้มันยังติดอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาแก้แล้ว นี่นี่นี่ต้นเห็ดต้นเห็ดต้นเห็ดรอก่อนครับใจเย็นนะฮะ มาดิมาดิลงมามาดิลงมาลงมาลงมา ลงมาถ้ามีปืนก็ยิงได้เลยนะครับจริงๆเอาปืนมาง่ายกว่าเยอะ <laughs> แต่พี่แบบ อยากเล่นสนุกนะครับก็เลยเอามาแต่ดาบนะเห็นพี่มังกี้พีฮูคีนะครับผมซีรีส์ที่แล้วเขาใช้ดาบก็เลยอยากลองบ้างนะครับ ไปดูคลิปพี่แกมาของปีที่แล้วแกใช้ดาบเล่มเดียวนะฮะ ลงที่เวลสี่สิบห้าด้วยนะครับแต่พี่แกซื้อ buff ไง ยังไงเรายังไงเราติดแล้วครับติดแล้วก็ไปฟันครับ ฟันตูดมันอย่างนี้นะฮะ ฟัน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 หนีครับผมหนีนี่ไม่โดนไม่โดน พยายามกะจังหวะดีๆนะครับฟันตูดมานะตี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 ยังไงยังไงเรายังไงเรายังไงเราหมุนตามครับหมุนตาม มาเด้มาเด้ยังไงยังไงยังไงฟัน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  เอาหนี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 หมุนตามครับหมุนตามหมุนตาม <laughs> อ่ายังไงเรายังไงเรา ยังไงเรายังไงเราหืมหืม หันตูดมาหันตูดมาให้แดดหันตูดให้แดดอ่าอ่าตีไม่โดนครับตีไม่โดนครับขอโทษนะฮะ ขอโทษนะฮะ ยังไงเรายังไงเราสี่หมื่นสี่หมื่นมาดิมาดิมาดิอะไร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 ตีไม่โดนเลยอ่ะ ตีไม่โดนเลยอ่ะ หืมเอาหิวน้ำอีกแล้วเจ๊กู ขยันหิวเหลือเกิน ฟัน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 ปีบเอ้ยฟ้าอะไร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  อะไรฮะ อะไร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  ไม่โดนนะฮะไม่โดนนะฮะ เอาตูดมาไอ้เหี้ยหันอยู่แล้วเนี่ย เอาตูดมาดิเออเดี๋ยวฟันตูดให้ อืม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 อะไรอะไรไม่โดนครับไม่โดนครับ คุณบอสเหลือเท่าไหร่แล้ววะเหลือเท่าไหร่วะหืม ยังไงนี่เจ๊จ๋านะฮะ เหลือสองหมื่นครับผมมาดิมาดิมาดิฟันฟันฟันดิฟันดิอ่าฟันดิฟันดิอ่าหลบครับหลบหลบ ไม่โดนครับไม่โดน สนุกดีวะสนุกมากฮะบอสบอกมึงเล่นอะไรของมึง <laughs> กูติดอยู่อย่างจริงมึงอย่าหนีอย่าหนี ก็กูจะหนี <laughs> มาฮะมาฮะเหลือหกพันนะครับสามที่หนึ่ง สองสามมามาดิไม่กลัวมาดิมามาดิมาแลกกันไปแลกกันไปสิครับแลกกันไปสิครับเป็นไงฮะ เจ๊จ๋าขาโหดนะครับผมกระโดดขาหักแคม เอาละครับผมก็จบกันไปสำหรับการรีวิวดันเจียนประจำสัปดาห์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูเจ๊จ๋าขาโหดกระโดดขาหักนะฮะ <laughs> แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ เฮียอ้วนนะครับ อี พี ที่เก้าอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ